เอาล่ะสวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เรามาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Strong Fighter Simulator นะจ๊ะ
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเพิ่มกล้ามของเราให้แข็งแรง
ถูกต้องเลยไม่เคยออกกำลังกายในแมปแบบนี้มานานแล้วนะ
เอานำไปเลยทุกคน
อะไรเนี่ย
นั่นคือ
God of Weight
คืออะไรอ่ะ
เอ่อดัมเบลของพระเจ้า
ฮะแล้วเราจะสามารถใช้ได้หรือเปล่า
เราใช้ได้ถ้าเรามีตังค์นะ
ฮะจริงเหรอ ตังเราน้อยซะด้วย
ตังเราน้อยด้วยตอนนี้นี่อะไรเนี่ย
ทำไมพี่ฝนทำท่าทางแบบนี้มา
ก็พี่ฝนไปกดปุ่มเท้าเปล่าเนี่ย
อ๋อมันมีปุ่มให้เรากดแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ
ปัง
โอ้โหแข็งแรงขนาดกระทืบพื้นแตกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลือดลดอย่าอย่าอย่าถ้าอย่าอย่าอย่า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกกำลังกายดีกว่า
<laughs> อย่าดิบอกว่าอย่า
ยาอะไรอ่ะ
อย่าดิโอ้โห มาออกกำลังกายกันดีกว่าพี่ฝน
โอ้ยมีดัมเบลเป็นของตัวเองด้วย
ใช่เขาจะมีดัมเบลมาให้ยกกันนะเฮ้ยข้างบนทำไมเปอร์เซ็นต์ไปเร็วแล้ว
เฮ้ยพี่ฝนเปลี่ยนสี
ดัมเบลเราเปลี่ยนสีด้วย
เปลี่ยนสีแล้ว
ไม่ต้องซื้อดัมเบลดีจังเลย นี่เราแบบยกยกไปพอข้างบนถึงปลดล็อกเราจะได้ดัมเบลใหม่อะพี่ฝน
พอมีสีชมพูไหม
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรีบๆยกไปเดี๋ยวก็รู้ว่ามีไหม
พี่ฝนคิดว่าจะต้องมีสีลุ้งแน่นอน
เจ็ดสีเลยเหรอโอ้โห
ใช่แล้ว
นี่นี่นี่ตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ยพี่ฝนก็ดูตรงนวมนี่ตรงนวมของพี่เอกเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ฮะมีค่าพละกำลังเพิ่มขึ้นมางั้นเหรอ
เออตรงนี้น่าจะใช้ตอนที่เราเอาไว้ต่อสู้กันนะนะ
เราจะไปต่อสู้กันตรงไหนได้นะ
ต่อสู้กันตรงนี้แหละไม่มีเวทีพี่เอกดูแล้วไม่มีกดเข้าไปตรงต่อสู้อ่ะ
เราสามารถสู้กันตรงนี้ได้เหรอ
ถูกต้องเราสามารถกดแล้วก็สู้ได้เลยอ่ะ
ฮะดัมเบลสีเขียว
ทำไมเขาพี่ฝนไปเร็วกว่าเนี่ย
เอาพี่ฝนกดเก่งกว่า
เฮ้ย rebirth พี่ฝน rebirth
รีเบอร์อะไรอ่ะ
ถ้า rebirth แล้วเราจะได้หนึ่งร้อยเพชรแล้วก็การ์ดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แล้วก็ไอเนี่ยที่มันเป็นรูปถ่านไฟฉายอ่ะ
โอ้ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กลงมาเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนเหมือนจะยกเร็วขึ้นนะ ทำไมพี่ฝนตัวใหญ่กว่านี้
อ้าวก็พี่ฝนมีพลังเยอะกว่าละมั้ง
อ๋อนี่นี่ตรงนี้มีอะไรให้กด spin ด้วยพี่ฝน
หมุนกองล้อแห่งโชคชะตา
ใช่แล้วกดไปที่ลูกเต๋าแล้วก็ spin หุย
ได้อะไรมางั้นเหรอ
โชคดีมากพี่เอกได้มาหนึ่งหมื่นเพชรอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
หมื่นเพชรน่าจะเอาไปซื้อเพชรได้นี่ซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อ๋อเพชรตรงนี้ที่เราหมุนได้มาซื้อสัตว์เลี้ยงเอาที่นี่ไม่มีหมุนไข่เหรอ
นี่ไงหมุนไข่แต่ว่าเขาเป็นเมนูเอาที่เนี่ยเอาหมื่นหนึ่งเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โอ้ โอ้ diamond egg
เออไม่ใช่ diamond เขาเรียกว่าโดมินัส
เออโดมินัส
ใช่ได้โดมินัสสีเขียวมาแล้ว
โอ้ยอย่างแท้เลยพี่ฝนเดี๋ยวได้พี่ฝนกดมั่งดีกว่า
อ่าพี่ฝนก็ฟาร์มก่อนหูสามสิบทำไมดูน้อยจัง หรือว่าสามสิบนี่คือเยอะแล้วอ่ะพี่ฝน
อาจจะเป็นค่าพลังของเขาที่เยอะใน ในแมปนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวลองยกดูนะปุ๊บเฮ้ย เฮ้ย
ยกทีเดียวแล้วขึ้นมาเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงจริงด้วย
อ๋อรู้แล้วเพราะพลังของเราแค่หนึ่งแค่สองไงพอเรายกตรงนี้อ่ะ rebirth อีกแล้วเหรอ
เขาให้เรากดเหรอ
เออเขาให้เรากด rebirth ไง เขาบอกว่าถ้า rebirth ครบแล้วเราถึงจะไปวิ่งไปเปิดประตูไปโลกใหม่ได้ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่เป็นเกาะนะพี่ฝนเนี่ย
แสดงว่าที่นี่จะต้องมีหลายแมปหลายโลกแน่นอน
ใช่แล้วอยู่ในโดมสีฟ้าข้างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อกดผิดบางทีมันจะมีกดให้เราซื้อของขึ้นมาด้วยนะทุกคน
ตอนนี้พี่ฝนนี่มีดัมเบลสีฟ้าอย่างเท่น้ำเงินมาแล้ว
นี่พี่เอก rebirth หลายทีแล้วอะ
เขาบังคับเราเหรอ
เหมือนเขาจะให้เรา rebirth ประตูแรกเมื่อกี้พี่เอกวิ่งไปดูมาคือสิบนี่อะไรเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนมีเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเหรอ
โอ้ยน้องปูสามเลยเหรอ
ใช่แล้วได้ปูมาสามโตเหรอ
หรอแต่พี่เอกรู้สึกว่าของพี่เอกโดมินัสตัวเดียวทำไมมันแข็งแรงกว่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองหมุนไข่ธรรมดามาดูมั่งดิ เอานะ
อ่าหมุนเหรอ
กระลุกกุกกิ๊ก ได้หลายอ่ะ
ได้ปุ๊กปิ๊กมา
ทำไมปุ๊กปิ๊กมีหูแค่ข้างซ้ายข้างขวาข้างเดียว
<laughs> หิวข้าวแล้วมั้ง
นั่นไม่ใช่ฉันสักหน่อย
เวลาปุ๊กปิ๊กหิวข้าวแล้วปุ๊กปิ๊กจะหางกระตุก
พี่ฝน
ฮะ
รู้สึกว่าปุ๊กปิ๊กจะได้แค่หนึ่งเองอ่ะ
พลังน้อยเหรอ
พลังน้อยมากๆเลยนะ
ฮะถ้าพลังน้อยอย่างนี้เราจะต้องหาอย่างอื่นมาเพิ่ม
แสดงว่าถ้าเราไปหมุนตัวที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถออกกำลังกายได้เร็วกว่าเพื่อนนะดิ
อ๋อจริงเหรอ
จริงดิเนี่ยประตูอยู่นั่นน่ะ
อ่ะพวกเราจะไปเลยหรือเปล่า
มันสิบสิบเอ่อ rebirth สิบครั้งเราจะไปได้เลยเหรอ
reverse สิบครั้งเหรอ
ใช่แล้วเรา rebirth สิบครั้งอ่ะเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ย rebirth เนี่ย rebirth ตรงเนี้ยสิบครั้งพี่ฝน
เราจะต้องกดกดให้ครบสิบครั้งก่อนเราถึงจะไปได้
ถูกต้องแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนี่อะไรเนี่ย อ๋ออัปเกรดอัปเกรด
เราสามารถอัปเกรดอะไรได้มั่ง
อัปเกรดพวกวิ่งเดินเร็วพลังโจมตีพลังกระโดดแล้วก็อัปเกรดช่องในการใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติม
อ่ะงั้นก็อัพไปเลย
ไม่อัพอ่ะเปลืองเพชรมากเลย
เอาทำไมอ่ะ
เป็นหมื่นเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพี่เอกมีสีชมพูแล้วนี่นา
เออตรงนี้พี่เอกมาฟาร์มเนี่ยเร็วขึ้นมากพี่ฝน ตรงนี้คือคิง
ใครยังไงอ่ะ
พอเราเข้ามายืนในจุดเนี่ยเราจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อมงกุฎสีทองอยู่บนหัวแล้วตัวเราจะเปลี่ยนเป็นสีทองพี่ฝน
หมายความว่าถ้าใครเข้ามาอยู่ในนี้ก็จะได้พลังงานเยอะกว่า
ใช่ใครที่เข้าไปก่อนอย่างตอนนี้เป็นพี่ฝนใช่ไหมสามารถจะยกคูณห้าเลยนะครั้งหนึ่งอ่ะ
โอ้ดีชะมัดเหรอ
เร็วดีเร็วยกเร็วๆพี่เอกจะไปประตูถัดไปแล้วเนี่ย
จะไปไหนน่ะ พี่ฝนยังไม่ได้เลย
เนี่ยประตูถัดไปเนี่ยเขาบอกว่าจะคูณสองให้นะ
เอาเราเข้าไปได้เลยเหรอ
ก็สิบแล้วไง
เฮ้ยที่นี่คือที่ไหนน่ะ
เออน่าจะเป็นด่านทะเลทรายพี่ฝน
บนดินแดนทะเลทรายนี่นี่มีโครงกระดูก
เออมีโครงกระดูกตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางอะนะ
อันนั้นคือเพื่อนจอร์เองนะคะเป็นไดโนเสาร์รุ่นยุคดึกดำบรรพ์นะครับ
นี่นายยังอยู่อีกเหรอจอร์จ
ฉันยังอยู่อยู่ตลอดนะปุ๊กปิ๊กนายจะถามอย่างนี้ทุกครั้งไม่ได้นะ
อ้าวก็ฉันไม่เห็นนี่นะไม่ได้ยินเสียงด้วย
ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงนายก็เห็นอยู่นี่นะว่าฉันก็อยู่ตรงนี้นะครับ
เออสองคนนั้นเลิกทะเลาะกันก่อนเดี๋ยวพี่เอกขอสำรวจในนี้ก่อนนะว่า rebirth อีกแล้ว ว่า rebirth เร็วกว่าโลกแรกเยอะเลยพี่ฝน มันคูณสองอะนะ
แล้วนั่นจะไปไหนนะ
กำลังดูว่าตรงนั้นมีอะไรไหมเหมือนกับจะเป็นแค่เกาะให้เราเข้ามาฟาร์มเฉยๆนะมั้งเนี่ย
นี่ไงเป็นเกาะแล้วเขาผูกอะไรมาผูกโซ่เหรอ
ทำไมเกาะลอยได้แล้วต้องผูกโซ่ไว้ด้วยก็ไม่รู้อะ
อ๋อพี่ฝนคิดว่ามันอาจจะลอยห่างไปแล้วก็จะหายลับไปกับตา
เหรอมีพีระมิดอะ
เดี๋ยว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 เก็บอ้าวนึกว่าเก็บได้
ไม่เห็นเก็บอะไรได้เลย เออ
<laughs> เอาแต่ก็สวยเหมือนกัน
งั้นก็หมุนไข่สัตว์เลี้ยงมาเพิ่มเพจเห็นว่ามันสามารถคราฟได้ด้วย
ครับอะไรเหรอ
คราฟสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ๋อต้องหมุนเหมือนกันหรือเปล่า
ต้องใช้สัตว์เลี้ยงเหมือนกันสามโต
นี่ไงได้ปุ๊กปิ๊กมาแล้ว
ขาดปุ๊กปิ๊กอีกหนึ่งโต
เอาหมุนใหม่
หมุนใหม่หมุนใหม่เอาเนี่ยถูกดี เอาละนะกระลุกกุ๊กกิ๊ก
นี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วครบแล้วกดตรงไหนอะกดตรงนี้เอาไม่ใช่ตรงนี้นี่แล้วก็คราฟไปผลคราฟนี่
กดได้เลย
หนึ่งสองสามตัวนี่คราฟสามตัว
ได้อะไรมา
ครับ ได้ปุ๊กปิ๊กสีทองเป็นสอง
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ไงจากหนึ่ง
แล้วไหนอ่ะ
จากหนึ่งเป็นสองโถเอ้ย
แล้วไหนสีทองไม่เห็นจะมีสีทอง
เป็นสีทองรอบๆตัวปุ๊กปิ๊กข้างในอ่ะแค่นั้นเอง โถเอ้ยเออไม่คุ้มเลยอ่ะ เออทำไงเดียวพี่ฝน
แล้วนั่นจะทำอะไรน่ะ
หมุนตัวนี้ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ หมื่นหนึ่งอ่ะเห็นไหมโดมินัสสีม่วง เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
อ๋อก็พี่ฝนกดไปเรื่อยๆไง
เดี๋ยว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 นี่พี่เอกใส่มาแล้วเห็นเปล่า
ไหนอะปุ๊กปิ๊กสีทอง
ไม่ทองเห็นป่ะจะเขียนคำว่าชายนี่อยู่ข้างบนข้างหลังนะเห็นเปล่า
โอ้แค่นั้นเอง
เนี่ยทองตรงเนี้ยมีทองแค่นิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนพี่เอกจะไปหมุนเจ็ดหมื่นห้าแล้วนะ
แต่ว่าได้โดมินัสมาสีสวยใช่ไหมเหรอ
ใช่โดมินัสสีสวยโดยเฉพาะตัวสีเขียวที่พี่เอกได้มาตัวแรกอะสามสิบเลยนะ ขนาดตัวนั้นอะสามสิบเนี่ยตอนนี้รวมๆกันก็ยกได้ประมาณเก้าสิบอะ เนี่ยดูดิพี่ฝน อึ๊บแรงมาก
อ๋อตอนนี้ฟาร์มเร็วมากเลยตอนนี้พี่ฝนนี่กำลังยกพละกำลังได้สูงมากๆเลย
ไอ้เคลมตัวนี้เอาไว้ทำอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเคลมไม่ได้ อ๋อต้องเสียพรีเมียมของที่นี่เขา
ได้เพชรมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันได้เพชรอันนี้มาแต่ไม่รู้ว่าเพชรอันนี้เอาไว้ทำอะไรพี่ฝน น่าจะยังไม่ได้มีให้ใช้ในแมปนี้นะ
ต้องไปแมปต่อไปงั้นเหรอ
ใช่พี่เอกว่ายกตรงนั้นมันคูณสองมันช้ามายกตรงนี้ดีกว่าคูณห้ามันเร็วกว่าเยอะ ฮึบฮึบฮึบดูดิแป๊บเดียวเองเห็นเปล่า เดี๋ยวได้ห้าสิบเราจะไปอีกด่านหนึ่งนะพี่ฝนนะ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้โหตอนนี้ดัมเบลของพี่ฝนเรืองแสงด้วย
ตอนนี้พี่เอกได้ห้าสิบเอาพี่ฝนได้ห้าสิบแล้วพี่เอกได้สี่สิบแปด
นี่ไงดัมเบลเรืองแสงเห็นไหม
ยกไปเรื่อยๆเลยโอ้โห โอ้โห
พลังนี่เลยพลังความมืด
ดัมเบลแห่งความมืด
ใช่นี่ดัมเบลสีชมพู
อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่ฝนนั่นอะไรอ่ะ
ดัมเบลสีชมพูไง
เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
นี่ดัมเบลสายฟ้า
ดัมเบลสายฟ้าก็มา
ใช่
เอาละอันนี้อะไรอ่ะ
ดัมเบลสีเหลือง
ดัมเบล
ทองคำ
ทองคำเหรอต้องมีปิ๊งปิ๊งด้วยอ่ะ
อย่างเท่เหรอ
เราห้าสิบแล้วเราไปประตูถัดไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนอือหนัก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 เดินช้า
นี่ ประตูถัดไปคูณห้าโดยที่ไม่ต้องไปยืนในในตำแหน่งคิงเลยนะพี่ฝน
ฮึบฮึบโอ้โหหนักมากเลยดัมเบลพี่ฝนสีชมพูเนี่ย
ตอนนี้ดัมเบลของพวกเราแข็งแรงมากๆเลยดูดิ
เอาเปลี่ยนสีอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ฝนเป็นสีอะไรแล้วอ่ะ
นี่ไงสีนี่ไง
ดัมเบลน้ำเหรอ
อ่าใช่นี่เปลี่ยนอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะทำไมตัวพวกเราใหญ่จังเลยอ่ะ
ดัมเบลเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงบ่อยชะมัด
โหที่นี่คูณห้าไงเร็วว้าว
โอ้ออกกาแล็กซี่ไปแล้ว
นี่อะไรเนี่ยเป็นกลุ่มดาวเลยอ่ะ
กำดัมเบลแห่งกาแล็กซี่
นี่เรายกกลุ่มดาวเหรอแล้วดู
ทางช้างเผือก
พลังเรา สอง บี แล้วเห็นเปล่า
โอ้อยากเยอะ
โอ้ยเยอะสุดๆไปเลย
นี่ดาวนี่ดาวไหนอะเนี่ย
ไม่รู้ดาวอะไรแล้วเนี่ย โอ้ยดัมเบลไฟ
เรากลายเป็นพระอาทิตย์เนี่ยรังแสงอะไรนะ
อ๋อลำแสงอุลตราไวโอเลตใช่ป่ะ
อ๋อแสงรังสีรัศมีดวงอาทิตย์นี่
โอ้นี่เรายกกันได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหร้อนเหมือนกัน
แค่ไม่กี่นาทีเองนะทุกคนโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอ้ออกไปไกลนอกโลกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ หน้าตาเหมือนกับออร่าอะไรบางอย่างที่มันดึงเข้าหาตัวพี่เอกเลยอ่ะ
มาแล้วโอ้โหกำลังได้มาแล้ว
เห็นเปล่ามันดึงเข้าหาตัวเราเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้สุดยอด
พลังดึงดาว
แล้วดึงดาวทำไม
อ้าวนี่ไงพลังดึงลงมาไง
เอาละตอนนี้เราได้ ยี่สิบแปด เอ็ม แล้วอีกนิดนึงพี่เอกคิดว่าน่าจะพอแล้วนะ
พอสำหรับโลกถัดไปงั้นเหรอ
พอโลกถัดไปต้อง rebirth เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยพี่ฝน
โอ้โห แสงไฟเหรอ
เหมือนกับมีออร่าไฟกระจายออกมารอบๆตัวเลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะพลังรุนแรงมากเลย
เออพลังตอนนี้ของพี่เอกอะ ห้าสิบ บี เข้าไปแล้ว
เยอะขนาดหนักเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวต้องทดลองสักหน่อยแล้วเนี่ย
ทดลองอะไรอ่ะ
ต้องขอทดลองหน่อยแล้วว่าพลังจะแรงขนาดไหน
ขอทดลองอะไรเหรอ
ขอทดลองกับพี่ฝนนี่แหละ
ฮะ ฮะอ๋อ
เอาละน่าจะพอแล้วละมั้ง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโหโอ้ดัมเบลระดับพระเจ้าดูดิ
เอาได้มาแล้วเหรอ
มีรัศมีออกมาเป็นกลมๆพี่ฝนสีขาวสวย
โอ้อย่างเท่เลย
เอาละเดี๋ยวต้องลองทดลองดูหน่อยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคู่ซ้อมให้
เป็นคู่ซ้อมให้จริงๆก็เปล่า
อ่าจริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็หยุดยกนี่โหอย่ายกเกินขี้โกง
ขี้โกงอะไรก็จะได้พลังเท่ากัน
ไม่เท่ากันหรอกเอาล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วเราก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยดูเพื่อนของเราในตัวเล็กจิ๋วเดียว
บุยบุย <laughs> พร้อมอย่างนี่เนี่ยนี่นี่พี่ฝน มาเลยเฮ้ย
ตึ
ตึง
ม
เฮ้ยตึ
ปับนี่ปับเขาให้นี่นี่นี่แน่
งเออ เออหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
<laughs> จะหนีไปไหนอ่ะ
หยุดก่อนบอกว่าหยุดก่อน
เออเออ
อย่านะ
เออนี่นี่นี่นี
อย่าเออ
่